ที่เห็นนี่ก็คือปรอทนะครับ
คนหนึ่งไปอัน
ปรอทที่ยังไม่ได้
ไปอยู่
ทำการคายไป
มันเพิ่มบ่ได้ มันบ่ไปมาใส่เลย
ธรรมดามันต้องมีคาดเลยคาดนะ
ธรรมศาสตร์ สุรสีนะครับ
เอา
เนี่ยท่านี้ไม่ถ่ายผมเนี่ย
จะทำให้แข็ง ก่อนที่จะมา คายตาย
เพิ่มบ่ได้แล้ว มันเพิ่มมันไล่แล้วมันได้สำนี้แหละ
หันหน้า
ที่เห็นคือการปาดปรอทที่ยังไม่ได้ฆ่าครับลง
ใส่กล้องไหมอยู่สูงๆเอ อ
เอาก็ทำงานเนาะ
โฟ นะครับ
เออมึงดูกล้องบ้าง
จะทำการฆ่า ความแข็ง ตามตำรา
อ๋อ โอ้ยสะดุดละที่ทับใจละ
นี่เป็นน้ำยานะครับ
ครึ่งนึงบ่
ที่ใช้ฆ่าปรอท
ครึ่งสองเพิ่มเพิ่มเพิ่มเอาแล้ว ไฟมันบ่ได้มันต้องใช้ถ่านมัน
ทำนี้ก็จะเป็น น้ำยาวิเศษนะครับที่ใช้ ฆ่าปรอทเช่นกัน
ไปตั้งสองถาด
ทั้งหมดที่อยู่ในนะครับใบนี้ ก็นำการห่อให้เป็นเม็ด ปรอทที่ตายแล้ว
เดี๋ยว
เออที่นี่
ปวดมันแตก
เลือดแต่
ไม่ใช่เครื่องนั้น
กูกูไม่ใช่ใส่บ่บ่
นะครับเป็นเม็ดปรอท
น้ำ
ทำการฆ่านะ
โอ้เลย
แล้วเอาอุปกรณ์สบาย
เนี่ยเนื้อปลอดมันขาวๆอยู่ข้างใน
คนทำบ่ได้เลยสักอย่าง
ปลอดที่มันยังยังยังไม่ตายมันก็ขาวๆอยู่ข้างในเป็นน้ำกิ้งไปกิ้งมาอยู่
จะเห็นอยู่นะครับว่าน้ำขาวๆที่ไปกิ้งตายคือน้ำปรอทที่ยังไม่ตายนะครับ
กิ้งไปกิ้งมาอยู่
มันคือว่าดำบ่
มันขาวๆอยู่ก้นกระทะ
ผมเห็นโยตลอดที่ตาย บ่เห็นครับ ก็กำที่นั่นเด้ในขวดอัน
มันไม่ได้
น้ำทำมัน
รู้ว่าบ่ ผมมันไม่ได้ด้วย
จำไปเบิดแหละเอาแล้วเอาแล้ว
อ้าวไฟไฟไฟ เพิ่มไฟหน่อย
เบิด
ไอ้มันก็ไม่ตาย